เมื่อกี้มันสวนกับปปคไงดับไฟ
รถผมกำแพงตาหู ไอ้น้องเข้าบังเกอร์ไปยังเหรอ
ไอ้ร่องมาที่เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
ศูนย์ไปครับล่องเก้าหนึ่งศูนย์ไปครับ
เดี๋ยวนะครับติดตามอยู่ โอ้ยกระหน่ำชำเลยวันเนี้ย
ต้องโทร
นี่ รอปฏิพัฒน์บางโพบางซื่อหนึ่งหนึ่งศูนย์หกคนสามเสนครับดีเซนสี่ศูนย์สี่สามปปค พี่เต้ยสองหกสองคนแล้วใช่ไหม
เออสี่หนึ่งสี่สองสองหกสอง
โอเคโอเค
สี่หนึ่งสี่สอง
ปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์เดี๋ยวรถจะติดน้ำเดี๋ยวมารอปฏิพัฒน์ก่อนรอทางรถจ่ายน้ำแป๊บนึง
พี่เต้ยเตรียมตัวเก้าหนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งหนึ่งสามสามออกลงท่าไหนครับ รออาหารเลยพี่ห้าสองสี่หนึ่งมารออาหารครับ พี่ ไอ้น้ำลงสะพานดำมีหนึ่งเลี้ยวนะครับพี่มีหนึ่งเลี้ยวเลยจ่ายน้ำ
เก้าหนึ่งศูนย์ไปพี่เต้ย เก้าหนึ่งศูนย์วันเทสีเรียบร้อยเจอกันเรียบร้อยแล้วผ่านเลยครับเก้าหนึ่งศูนย์
เขียวเอง เอาเขียว หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมาลงหาเลยครับมาเลยครับมาเลย รถจ่ายน้ำยังไม่พ้นดีพี่รถจ่ายน้ำยังไม่พ้นดี เขียวให้แล้วเขียวให้แล้วพี่เขียวให้แล้ว เออ
อ้าวพี่เต้ยลงเก้าหนึ่งศูนย์เก้า
รถติดน้ำใจเย็นๆนะพี่นะเดี๋ยวรอปฏิพัฒน์นิดเดียวนิดเดียว สามออกมาครับพี่หน้าโรงล้างรางประธานครับหนึ่งสามสาม
วันเทสีวันเทสีเก้าหนึ่งศูนย์ผ่านไปศูนย์เก้า
เข้ามาพี่ปฏิพัฒน์รถกระติกน้ำเข้ามาครับพี่
เอามาเลยพี่ไม่ต้องถามใจมาเลย ไปแล้วเก้าสามสามครับ
แต่รางสามจะเป็นรถกระติกน้ำวิ่งผ่านนะครับพี่บังเกอร์
แต่ว่าไปแต่ที่สามแปดสาม
ตัดผมให้ทางไปแล้วที่ตัดหนึ่งศูนย์พี่